สวัสดีนะครับผมสมาชิกชาว Freedom ทุกท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับผมแอดมินบิ๊กนะวันนี้จะมาประกาศเรื่องสำหรับใครเนี่ยที่ติดต่อไปที่เมลวัด at freedom dot tm นะครับหรือว่า พี เค นะโดยการส่งข้อมูลให้เขาส่งคำเชิญไปเนี่ยต้องบอกว่าพี่เขาตอนนี้ได้ลาออกแล้วนะครับผมเท่ากับว่าเหลือแค่ผมคนเดียวนะครับที่ทำงานอยู่ให้กับ Freedom สาขาไทยนะฮะถ้าอยากจะส่งเรื่องเข้ามานะครับให้ติดต่อเข้ามาทางเพจอย่างเดียวนะครับผมถ้าติดต่อเข้าไปในเมลนั้นจะไม่มีใครตอบนะฮะเพราะว่าเขาเนี่ยได้ออกไปแล้วนะก็วันนี้มาฝากไว้เท่านี้นะครับผมถ้ามีอะไร ข้องใจเรื่องอะไรก็สามารถถามมาได้ในเพจได้เลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะมานั่งคอยตอบให้นะแต่ต้องใจเย็นหน่อยนะครับผมเพราะว่าเหลือผมแค่คนเดียวเท่ากับว่าผมเนี่ยจะเหลือแค่สองมือนะครับซึ่งจะต้องทำทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับผมก็อาจจะช้าหน่อยก็อดใจรอกันหน่อยละกันนะถ้าไม่ทำให้ไม่สบายใจหรือตอบช้าไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ